แฟน 5 แบบที่คุณควรโบกมือลา ข้อ 1 คนที่หาเรื่องคุณเสมอ ถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนนะคะ แล้วแฟนคุณเนี่ยชอบหาเรื่องคุณเสมอนะคะทำให้คุณรู้สึกโกรธทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะ ทั้งๆที่คุณเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ แต่เขาเนี่ยพยายามที่จะหาเรื่องเนี่ยมาโต้เถียง โต้แย้งกับคุณเสมอนะคะ ซึ่งการที่เราอยู่กับคนแบบนี้นะคะ จิตใจของเราเนี่ยจะดาวแล้วก็แย่ลงนะคะ ซึ่งคุณก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะหาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาโต้เถียงกับคุณนะคะ การที่เราโบกมือลาคนแบบนี้นะคะ มันไม่ใช่ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ได้รักแฟนหรือว่าเป็นคนที่ทิ้งแฟนนะคะ แต่เราควรทำเพื่อตัวเราเอง เพราะผู้ชายหรือว่าผู้หญิงแบบนี้ที่ทำให้คุณโกรธอยู่เสมอที่หาเรื่องมาโต้แย้ง โต้เถียงคุณอยู่เสมอเนี่ย คุณจะไม่มีความสุขในความสัมพันธ์นะคะ สู้คุณอยู่คนเดียวจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ดังนั้นถ้าใครมีแฟนแบบนี้นะคะ จง say goodbye แล้วก็โบกมือลาคนแบบนี้จะดีที่สุดค่ะ ข้อ 2 คนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่อยู่เสมอ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่แฟนคุณเนี่ยเขาชอบทำให้คุณรู้สึกแย่ทำให้อารมณ์คุณดาวทำให้อารมณ์คุณรู้สึกหดหู่มากๆเนี่ยแปลว่าคนคนนี้ไม่สมควรที่จะใช้ชีวิตร่วมด้วยนะคะ เพราะการที่เราอยู่กับใครสักคน เขาต้องทำให้เรา happy ต้องทำให้เรามีความสุขใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าทำให้ vibration ของคุณเนี่ย down ลง down ลง แย่ลงทุกวันเนี่ยควรโบกมือลาคนแบบนี้นะคะ เพราะในชีวิตคนเราเนี่ยเกิดมาแค่ชีวิตเดียวใช่ไหมคะ เราไม่ควรที่จะอยู่กับคนแบบนี้ เราควรทำเพื่อตัวเราเอง อยู่กับคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วมีความสุข เขารักในสิ่งที่คุณเป็น เขาทำให้คุณมีความสุข เขาทำให้พลังงานคุณเนี่ยดีขึ้น คนแบบนี้คุณจะสามารถใช้ชีวิตกับเขาได้ตลอดไปแล้วก็ตลอดกาลค่ะ ข้อ 3 คนที่ไม่เห็นคุณค่าของคุณข้อนี้แย่หน่อยนะคะ ถ้าคุณอยู่กับใครแล้ว เขาไม่เคยเห็นคุณค่าคุณเลย ไม่ว่าคุณจะทำดีเท่าไหร่ คุณจะเอาใจใส่ดูแลเขาซื่อสัตย์รักเขา แต่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวคุณเลยนะคะ ซ้ำร้ายนะคะ เขาเห็นคนอื่นเนี่ยดีกว่าคุณ เขาเห็นคุณค่าของคนอื่นเนี่ยดีกว่าคุณ แล้วคุณเนี่ยจะทนอยู่กับแฟนแบบนี้ทำไมล่ะคะ อยู่กับแฟนที่เขาเห็นคุณค่าเรา ที่เขาเห็นที่สิ่งที่ดีในตัวเรา ที่เขาเห็นจิตใจที่งดงามของเราเนี่ย เราจะมีความสุขมากกว่าอยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในคุณเลยค่ะ ข้อ 4 คนที่ตัดสินคุณในทางที่เสียหายแฟนแบบนี้ยิ่งแย่มากๆเลยนะคะ ควรโบกมือลาตั้งแต่ที่เขาเนี่ยตัดสินคุณในทางที่แย่ๆเลยนะคะ เพราะการที่เราอยู่กับใครสักคนเนี่ยเขาไม่ได้มองสิ่งที่ดีในตัวเรา เขาไม่ได้เห็นความดีในตัวเรา แล้วก็ตัดสินเราเนี่ยในทางที่แย่ๆ ตัดสินจากการที่เขาเนี่ยคิดไปเอง คิดเอง เออเอง อย่างเช่นนะคะ คุณออกไปกับเพื่อน ก็กล่าวหาว่าคุณเนี่ยไปคบผู้ชาย ไปคบผู้หญิง ไปมีกิ๊กนอกใจอะไรแบบนี้ ทั้งที่คุณเนี่ยไม่ได้ทำนะคะ คนแบบนี้จะทำให้เราเนี่ยจิตตก จะทำให้เราเนี่ยเสียใจ สู้ คุณโบกมือลาคนแบบนี้จะดีกว่านะคะ ถ้าคุณอยู่แล้วเนี่ยคุณรู้สึกว่า ใจคุณทุกข์เนี่ยก็จงโบกมือลาไม่ต้องแคร์ไม่ต้องเสียดายเวลาหรือว่าไม่ต้องแคร์ ทะเบียนสมรสหรือว่าไม่ต้องแคร์หน้าตาทางสังคมนะคะโบกมือลาแล้วใจคุณมีความสุขสักวันหนึ่งนะคะคุณจะเจอคนที่ใช่คนที่เขาเห็นสิ่งดีงามในตัวคุณค่ะข้อ 5 คนที่ไม่ต้องการคุณหลายๆคนนะคะชอบเรียกร้องหาความรักจากคนอื่นคุณรู้นะคะว่าเขาไม่ต้องการคุณเขาไม่ได้แคร์คุณเขาไม่ได้ชอบคุณแต่คุณยังคงอ้อนวอนขอร้องให้เขาอยู่กับคุณการที่คุณทำแบบนี้นะคะคุณจะรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยต่ำต้อยด้อยค่าที่ไปขอร้องความรักจากคนที่ไม่ต้องการคุณดังนั้นแล้วเมื่อคุณรู้ว่าเขาไม่ต้องการคุณนะคะก็จงโบกมือลาคนประเภทนี้นะคะยังมีคนอีกมากมายในโลกใบนี้ที่เขายินดีต้อนรับคุณที่เขาต้องการคุณค่ะและนี่ก็คือแฟน5แบบนะคะที่คุณควรโบกมือลาไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเสียอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องมีข้ออ้างอะไรทั้งสิ้นนะคะโบกมือลาแล้วคุณเชื่อคุณเลยนะคะว่าคุณเนี่ยจะมีความสุขแล้วก็พบเจอความรักที่ใช่ค่ะด้วยรักและปรารถนาดีจากครูนุชค่ะ